อยู่วัดผมบ่ได้เฮ็ดผมมันว่างไป
มึงเงี้ยกูเสียนานี่ มึงเงี้ยกูเสียนาเขา ซื้อกูเข้ามาศิลปินให้มึงย่อยยับไปเลย มึงไปลากของเขาเจ้ามา
ผมบ่ได้รัก
มึงรู้ว่าของไผ่ ของคนจัดงานเมื่อคืนนี้ ลูกไผ่ลูกเขาจะไปสอบแพทย์ ขอความในไอแพดเขาน่ะสองเครื่องเลย
อยู่วัดครับ
มองไหน
อยู่วัดทั้ง
ห้ามยาวเลยนี่ ผมบอกปล่อยนะ ผมบอกเจ้าหน้าที่เลย
ผมบ่ได้เอา
ว่าตัว กูนั่งไปหอหน้าดวง หามาทุกร้านนี้ข้อมูลไปเลยตอนนี้ แย่งเขาร้านไหนเขาทายไว้เบิด เขามีกล้องวงจรปิด สองเทื่อล่ะ เอาบัตรประชาชนผมนี่นะครับ ผมจะถ่ายรูปไว้บัตรประชาชนอะไรอยู่ใส่ เบิ้งนะครับถ่ายรูปไว้จะบาทก่อน โอ้ เขาไปได้ตีคนเนาะ โอ้ยันมึงมีบัตรประชาชนอยู่ปะล่ะ รับคนภาษาใดหัวหน้าคอนวอยกูศูนย์อยู่นี่ จับอีพอนะ มันคือบ่แจ้ง เครื่องแดงไปใส่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่ วัดอยู่ใส่ครับไก่บ่ <coughs> วัดยังเมื่อไปไหวอ่ะ
วัดใกล้ๆนะพ่อ ว่าผมเอาอยู่ในกระเป๋าผมนั่นล่ะ
กระเป๋าไหน
กระเป๋าสีดำครับ
ดำไหนอยู่ใส่
อู้นอยู่อีกใบหนึ่งครับ
อยู่ใส่ใบหนึ่ง
อยู่วัดครับ ผมได้เฮียครับเมื่อคืนผมได้
ในเฮียจังไหนเขามีหดกล้องวงจรปิดเจ้าไปของเขาน่ะ อย่ามาออกตัวมาได้เลยมาเข้ามาในเฮียบ่มี ลูกบอกว่าเป็นของไผ่เป็นของคนจัดงานเสียใหญ่ในชุมแพเลยมันเอาไม่ใช่ของกระตอกกระแตกเดี๋ยวนี้เขาตามคุณฮอดคุณถ้าเกิน6 โมงปุ๊บเนี่ยเขาจะเอานักข่าวมาเลยนักข่าวมาเบาเลยมาศิลปินผู้ไทยนี่รักไอ้แพทเขาพ่อเสียหายเบาจากว่าบอ มันบ่เป็นเจ้าเด้ เนี่ยผู้ไทยเนี่ยไปแสดงเขาว่าผู้ไทยรัก พ่อเสียหายตัวหูจักบ่นี่ โตมาบ่เสียหายเขาผู้จักซื้อโตซ้ำ
ผมติดต่อขึ้นเขาอยู่
เยอะอย่ามาเบาเลย
ผมก็บ่ฮู้ว่าสิไปจังได
เอาไปขายร้านไหนติพ่อน้ำเบิดทุกร้านเลยเนี่ยได้ข้อมูลมาเบิดภาพเจ้าแย่งเข้าไปว่าจังไหนจังไหนได้ยินเบิด ร้านโทรศัพท์ทุกร้านเขาส่งให้พ่อเบิดนี่พ่อไปหาทุกร้านหน้าดวง ผู้หนึ่งกับลูกหลานตำรวจพ่อ เขาเจ้าสิไปสอบแพทย์เนาะ ครับ
ผมก็ทำงานรปภอยู่
โอ้ยตัวนี้เป็นคนจังสี่ครั้งเนาะ พอบนึกเลยว่าเจ้าสิเป็นคนจังสี่ พอวุฒิศาสตร์ไว้เนื้อเสื้อใจเมื่อบ้านพ่อเมื่อนั้น2 มือ 3 มือยันรักของพ่อไปขายอยู่หนีไปนอนอยู่สวนนอนอยู่บ้านพักน่ะ
บ่ได้ลัก
โดยที่ไม่มีใครอยู่เลยพ่อต้องตรวจสอบของพ่อคือกัน
บ่แม่นอัน
สองเครื่องเลยใช่ไหมครับแล้วกระเป๋าสีเขียวเขาจะเอาไว้ใส่บ้านนี่
เป๋าในหันครับ
กระเป๋าสีเขียวของเขาเจ้าน่ะ
กระเป๋าน้ำกันครับกระเป๋าน้อยทั้งนั้น
ก็เป็นกระเป๋าสีเขียวท่านเขาเจ้าว่าครับ แล้วเสือเขาเจ้าได้เอามาน้ำบ่
เดี๋ยวมาครับ
ใส่
อยู่ในถุงปุ๋ยครับ
เสือเขาเจ้าเห็นบ่เสือแบบไหนสีเขียวสีหยัง
ครับ เสื้อส้มสีครีมสีดำครับ
เสือสีเข้มสีดำ
ครับ มันอยู่อีกอันนึง
สีไม่ได้ถอดออกแน่นอนมันว่านี่
บ่ได้เอาหยังหว่าครับ
หนีหลักเมื่อทีนึงครับไปนอนอยู่บ้านพักโดยที่บ่มีคนเลย
บ่ผมไปซื้อโทรศัพท์ช่วงนั้นผมสั่ง